ตอนนี้เราอยู่กันที่เซฟติสฟาร์มแหล่งเรียนรู้นิเวศวิถี ริมคลองบางมด ตั้งอยู่บนพื้นที่สีเขียวริมคลองประมาณ สี่ ไร่
แน่นอนค่ะมาถึงฟาร์มแห่งนี้แล้ว เราต้องมีภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำร่วมกัน วันนี้เราจะสวมบทบาทเป็นนักสืบพืชพันธุ์ค่ะ
อันนี้ใบหูเสือค่ะ ออริกาโนเมืองไทย กินเข้าไปเผ็ดร้อน ใบเขียวอ่อนเป็นขนขน
หลุด กินก่อน
กลิ่นใบหอมแรงทำแกงอร่อย มีรสขมเล็กน้อย ฝอยฝอยเด่นตา ฝอยฝอยเด่นตา
โอ้ยเขินอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องเล็บหลุด
วางยาปะเนี่ย
ต้องชิมต้องชิม
แต่ทำไมใบไม้มันอยู่ในนี้หมดเลย
มันเป็นใบหูเสือ ใช่
อร่อย